พัฒนากฎหมายของกรมวิชาการเกษตร จนทำให้แบบส่งเสริมการส่งออก
อืม
แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่าง
กี่ปีถึงสามารถเปลี่ยนกฎหมายนี้ได้
ๆสิบ
สิบปี
คือ
จาก
ตั้งแต่เราเปลี่ยนกฎหมายดีกว่าพอซาร่าเป็นสี่ปีเราถึงจะเห็นว่ากราฟมันค่อนข้างขึ้น
จาก เอ่อ อืม โอ้ดูผลิตภัณฑ์
มันมันค่อยๆค่อยๆจนตอนนี้เรากราฟเราแบบเป็นขาขึ้น
เมื่อกี้คือหอมมากนะคะตรง
พอพึ่งพอพี่พึ่ง
หอมมากตรงนี้นะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
ท่านหนูหลอกทุก
ได้รางวัลนะคะไม่ใช่
ขอบคุณค่ะ หนูหลอกทุกคนมาเทน้ำหอมหนูหมดเลย
เราต้อง drop เราต้อง drop น้ำหอม
ฉีดเลยค่ะฉีด
ไม่ไม่ไม่ต้องต้องฉีดอันเนี้ยหอมมากเหมือนดีออเลย
อันนี้ ลูกค้าลูกค้า
เออจ้าจ้า
ลูกค้าหน้าบูธ
อุ้ยแล้วพี่จะซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ซอยสุขุมวิทซอยสามค่ะ
ไม่ สุขุมวิทซอยสามขวดละ
เป็นแหล่งที่ขาย
ซีซีขวดละเท่าไหร่ขวดละเท่าไหร่
อันเนี้ยขวดละเท่าไหร่ไม่รู้ไม่น่าจะต่ำกว่าห้าพันแต่น้ำมันเนี้ยสิบสองกรัมอ่ะหกพันบาทค่ะ
ห้าพัน อ่าสิบสองกรัมนี่คือตรงไหนอะคะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทิ้งไปเรื่อยกลิ่นมันจะเปลี่ยนแล้วกฤษณาจะ
แล้วแล้วขนาดเล็กนี่คือ
strong ขึ้น ตอนเนี้ยมัน
อ๋อหมายถึงว่าตอนเนี้ยเราเรามาโชว์นี่คือเราให้รู้ว่าน้ำมันกฤษณามันหอมแบบนี้ใช่ไหม
คือคือเราต้องการโชว์ว่า
จากข้อเสนอของไซเตสนะคะ เขาสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนพืชอนุรักษ์อืม
จาก จากจากไซเตสอะจนเราปรับปรุงกฎหมาย
เอ่อปรับปรุงกฎหมายจนสามารถส่งออก
จนเราปรับปรุงกฎหมายจนส่งเสริมการส่งออก แล้วก็เราอะ
อืม ทำเป็นน้ำหอม
เวลาเราไปประชุมระหว่างประเทศเราทำ proposal ร่วมกับอินโดนีเซีย ขอยกเว้นไม่คุมผลิตภัณฑ์ มันเลยทำให้จากเมื่อก่อนเราขายได้แค่เนี้ย
อืม
กับชิ้นไม้ตอนเนี้ย
อืม
พอพวกนี้ไม่คุมใช่ไหมคะ มันเลยเกิดทำให้เกิดสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ ขึ้นมาส่งเสริมการค้าจนตอนเนี้ยอ่าประเทศไทยคือประเทศที่ส่งออกกฤษณาที่มาจากแปลงปลูกเป็นลำดับที่หนึ่งของโลก
อืม
อ๋อเยี่ยม
อืม
ไม่นับรวมถ้านับรวมอินโดนีเซียกับมาเลเซียที่เขายังขายของป่าอยู่เราคือลำดับที่สาม
มาก อืม
แต่สองประเทศนี้เขาประกาศแต่ว่าเขาจะค่อยๆลดการส่งออกของป่า
อืม
ตอนนี้เราของขายขึ้น
อืม
ไม่แต่มันสวยแต่มันราคาแพงอ่ะราคาถูกกว่านี้ไม่มี
เขาก็
นอกอืม
อ่ะฉีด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 
เดี๋ยวหนูแกล้ง
นอกจากน้ำหอมแล้วเขาทำผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้าง
พี่ โอ้ยนี่ นี่ค่ะ เป็นอันนี้จะเป็นโลชั่น
โลชั่น
อันนี้เป็น bath oil นี้เป็นสบู่
โลชั่นทามือได้ไหม
อืม โอ้งานบอก
เดี๋ยวก่อนนะแต่ยังไม่ได้
ไม่ได้หรอกพี่ต้องประเดิมทุกอย่าง
แกะมาตอนนี้เลย
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยว
อืมขอบ้าง
อันเนี้ยคนไทยชอบพี่ออแต่อันเนี้ยจะไม่ค่อยชอบนี้จะแรงไป
ทามือ
เอาพี่ลีลองนั่น
อันนี้จะเป็นครีมน้ำขายที่ไหน
เออ แต่มันเป็นกลิ่นแบบ
กลิ่นหอม
อ่า จะเป็นบริษัทบริษัทเขา
กลิ่นเป็นไงบ้างคะ เนียนมากเลยเนื้อเขาอะ
มันจะมีสุขุมวิทซอยสามเขาเรียกว่าซอยนานาพี่ออนตรงนั้นน่าจะเป็นตลาดตลาดขายผลิตภัณฑ์กฤษณาทั้งหมดเลย
อืม
เขาจะเปิดช่วงบ่ายเพราะว่าคนแขกอ่ะเขาจะนอนดึกตื่นสาย
อืม แต่กลิ่นอันนี้ไม้กลิ่นไม้ไม่กลิ่นสนาแบบชัดมากเลยอะ
เออ นั่นกินไม้แรง กินไม้แรง
กลิ่นแบบเข้มขึ้นมาเลย อันนี้คือนอกจากนั้นก็คือเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่น
ค่ะ
ที่ที่ที่เขาเอามาทำใช่ไหม
ใช่ก็คือ จริงๆแล้วอ่ะถ้าเรารู้จักกันเลย มันก็จะมีเป็นส่วนผสมในสมุนไพรด้วยนะยาหอมห้าเจดีเราอ่ะมีกฤษณาเป็นส่วนผสม
อ๋อ เออเออ อืมเป็นสมเป็นแบบเป็นสมุนไพรด้วยเป็นยาด้วยเป็น
ใช่ค่ะ
วันนี้ดีมากเลยพอเดินมาแล้วเริ่มหอม
ผลิตภัณฑ์ใน ส่วนผสมของยาด้วยโอ้เลิศ
และอันนี้นะถ้าเป็นคนจีนและคนฮ่องกงอะค่ะ
หอมมากหอม
เขาจะเอาทำชิ้นไม้กฤษณาเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วก็เสียบไปในบุหรี่
อืม
แล้วก็สูบแล้วเขาก็มีความเชื่อว่าเออมันจะทำให้สุขภาพเขาดี
อืมอืมอืม สดชื่นเหรอ
เพราะว่า
อืม
ตัวตัวตัวสารตัวเนี้ย
ดีมากนี่นี่นี่ไลฟ์สดถ่ายถ่ายวิดีโอให้ดีมาก
ค่ะตัวตัวเนี้ยเขาก็เป็นสมุนไพรเนอะเขามีฤทธิ์ต้านฆ่าเชื้อได้
อืมอืม อืมอืม
เนี่ยถ้าแถวจีนและฮ่องกงก็จะใช้
อืม อื สุดยอดมากตอนแรกเรานึกว่าไม้จิ้มฟัน
เอ้ยอันนี้อันนี้ไม้ที่ได้ที่ได้รางวัลด้วยอ่ะ
อันนี้
ใครแต่กลุ่มไหนได้รางวัลอ๋อจากไอ้กลุ่มเรื่องการ
อ๋อหนูได้ระบบหนูส่งประกวดระบบอันเนี้ยหนูกลัวว่ามันเอาค่ะพี่พึ่งคือ อันเนี้ยจริง ๆ แล้วอะกฎหมายเราอะที่เราปรับปรุงอะมันตั้งแต่ปีห้าเก้าแต่มันเพิ่งมาเห็นผลเมื่อห้าปีหลังเพราะเพราะว่ามันต้องใช้เวลา implement
แต่แต่จริง ๆ อ่ะ ก็คือเป็นผลอย่างน้อยหนึ่งปีก็คือเก่าก็ได้ จนถึงปัจจุบัน ถ้าคุณข้อมูลข้อปีหน้าส่ง
ใช่เพราะเราอะเพิ่งเป็นอันดับหนึ่งอะเมื่อสองสามปีที่ผ่านมานี่เองกราฟส่งออกเพราะว่าพวกเนี้ยมันต้องใช้เวลาไงเพราะเฉพาะงานกฎหมายมันใช้เวลานานนะคะ
เออ เขียนเขียนได้
อันนี้ของจริงเหรอคะ
อันนี้ของจริงค่ะ อันนี้ต้องการจะโชว์ว่าเกษตรกรไทยอะสามารถกระตุ้นให้เกิดกฤษณาได้เอง ไม่ใช่ของป่า ถ้าเป็นของป่าจะเป็นอย่างนั้น
อันนี้คือของป่า อันนี้คือกระตุ้นยังไงอะคะ
กระตุ้นก็คือก็จะใช้สว่านนะคะเจาะโดยจะทำเป็นมุมเชียงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เจาะอันนี้จะเป็นแนวแนวที่เขาเจาะสว่าน
อืม
แล้วก็บางคนก็จะใส่สารอาจจะเป็นสารน้ำหมักหรืออะไรแต่บางคนก็
อันนี้คือรอยเจาะใช่ไหมอ๋อ
ใช่ แล้วข้างในมันจะปลูกเองตามธรรมชาติแล้วมันจะ
อ๋อแล้วก็จะสร้างกลิ่น สร้างกลิ่น
ใช่
พี่ไปกินน้ำอ้อยก่อนนะ
ทั้งทั้งลำนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ
คือสร้างกลิ่นทั้งทั้งต้นนี้ได้เลย
มันก็จะเกิดตรงแนว
เฉพาะแนวเจาะอ๋อ
แนวใช่
ก็คือตรงเนี้ย
ค่ะ
ที่เอาไปใช้โอ้สุดยอดมาก แล้วอันนี้ก็คือเป็นน้ำหอมเหมือนกันใช่ไหม
อันเนี้ย เป็นเป็นน้ำหอมกฤษณา
อ่า
สองสองกล่องเนี้ยจะมีความต่างกันก็คือ ตรงเนี้ยจะเป็นน้ำหอมที่กระบวนการกลั่นกฤษณาไม่ได้หมักไม้
อืม อืม
อันเนี้ยหมักไม้
อ๋อ
ถ้าหมักไม้อะค่ะ ก็อันนี้ก็จะหมักในนี้สิบสี่คือสิบสี่วันหกสิบวันอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ถ้าหมักอะกลิ่นมันจะแรงกว่าไม้ไม่หมัก
อ๋ออืมอืม
แต่วันนี้ก็คือเขาทำให้ลูกค้าเป็นทางเลือกเพราะลูกค้าแต่ละคนอะก็ชอบไม่เหมือน
ว่าเขาชอบแบบไหน
ใช่
โอ้แบบยังมีอะไรมากมายที่เรายังไม่รู้เนาะ
ก็คือแบบ ใช่
คือแบบโอ้โหสุดยอดมากเลย
คือแบบ ใช่จริงๆแล้วเกษตรกรไทยแบบ
แต่ก็ชอบชอบมากเลย ชอบความแบบ <laughs> ฮารุฮาราเขามากเลยค่ะเลิศจริง
ที่จริงอ่ะมันจะมีแบบ
อันนี้คือแปะคืออะไรเหรอคะ
อันนี้จะเป็นผงไม้กฤษณาที่เขาว่าหมักแล้วก็ปรุงอาจจะปรุง
อ๋อ อืมอืม
แบบปรุงแล้วอะค่ะ ไว้สำหรับเอาไว้ได้โรยในเตาที่เขาเวลาจุด
อืม อ๋อ
อันนี้ก็
หูกลิ่นแบบ
ไม่ไม่อยากเอาเตามาเพราะกลัวจะคลุ้ม
กลิ่นพาราตะมากเลยค่ะ
กลัวจะคลุ้มทั้งงาน
เออน่าจะน่าจะมาปล่อยควันตรงนี้ เปิด
ใช่
พิธีเปิด
เออ
ให้เมากันเลยเนาะ
ใช่
เออเลิศมากเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคนเก่งของกรมวิชาการเกษตรนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ